ว่ายตายเกิดอยู่ในกามภูมิรูปภูมิอรูปภูมิตามกำลังของมรรคที่บรรลุ ถ้าบรรลุเป็นโสดามรรคเกิดอีกเจ็ดชาติ เห็นไหมครับเกิดอีกเจ็ดชาติถ้าเป็นพระสกทาคามี นะครับ สกทาคามีเนี่ยเขาจะกลับมาเกิดในมนุษย์นี้อีกเพียงชาติเดียว กลับมาเกิดในมนุษย์นี้อีกเพียงชาติเดียวก็จะเป็นอรหันต์ แต่ถ้าเป็นพระอนาคามีจะไม่กลับมาเกิดในกามภูมิตายแล้วนะพระอนาคามีตายแล้วจะไม่เกิดในกามภูมิสิบเอ็ดแต่ตายแล้วจะไปเกิดในพรหมโลกอย่างเดียว แล้วก็จะเป็นพระอรหันต์ในพรหมโลก นี่พระอนาคามี นะครับ แต่ถ้าเป็นอรหันต์แล้วก็ ตายแล้วทำไมครับไม่เกิดอีกต่อไป นี่ไม่เกิดอีกต่อไปเพราะการเกิดเป็นทุกข์การเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ล่ำไป การเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ เพราะอะไรพระอรหันต์จึงไม่เกิดเพราะละกิเลสทั้งหมดได้ นะครับส่วนโสดาสกทาคาอนาคาเนี่ยเขาละกิเลสได้เป็นบางอย่างบางอย่างยังละไม่ได้เขาเลยต้องเกิดด้วยอำนาจกิเลสเหล่านั้น ตัวที่ทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดคืออะไรคือตัณหา นะครับปุถุชนก็ดีโสดาก็ดีสกทาคาก็ดีอนาคาดีที่ยังเกิดเนี่ยเพราะอาศัยตัณหาแต่ตัณหาของแต่ละบุคคลมันต่างกัน อย่างเราเนี่ยเป็นพวกกามตัณหา <laughs> พวกกามตัณหาเนี่ยมากคือตัณหาในกามคุณ นะครับโสดามีกามตัณหาไหมมี แต่ว่ากามตัณหาเขาเนี่ยเบาบาง นะครับเมื่อเขาจะได้กามอะไรเสพกามอะไรก็ตามกามในที่นี้คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ยนะ เขาจะเสพได้มาด้วยความชอบธรรม นะครับด้วยความชอบธรรม นะ สกทาคามีก็เช่นเดียวกันก็ด้วยความชอบธรรมแต่สกทาคามีกามตัณหาก็เบาบางกว่าโสดาบัน นะครับเบาบางกว่าโสดาบันอย่างโสดาบันเนี่ยยังอาจจะมีกามตัณหาแบบเรื่องมากอยู่ นะแต่ว่า เขาไม่ทำผิดศีลธรรมแน่นอนเช่นยังจะต้องเอ่อ มีการปรุงรสอาหารต้องอร่อยแบบนี้ต้องรสแบบนี้นะอ่ะยังยังเลือกร้าน คล้ายๆอย่างนี้นะเลือกร้านต้องกินร้านนี้เออร้านนี้อร่อย แต่ถ้าสกทาคามีเนี่ย เขาจะไม่เลือกมากเรื่องเรื่องร้านแล้ว สามารถกินได้นะร้านนู้นก็กินได้ร้านนี้ก็กินได้กิเลสมันก็บางลง นะครับบางลงกว่าเดิมแต่ถ้าพระอนาคามีเนี่ย ท่านฉันด้วยปรารภแต่เพียงว่าอาหารนี้เพียงเพื่อให้กายนี้อยู่ได้ ดับเวทนาคือความหิวแค่นั้น นะครับไม่มีหวังความรสชาติในอาหารแต่อย่างใดทั้งสิ้น นะ
อาจารย์คะ
อ่าโสดาบันสกทาคามียังมีครอบครัวได้ แต่ว่าสกทาคามีกิเลสเขาเนี่ยเขาจะเกิดแบบ อ่าเกิดเบาบางนะ เกิดเบาบางห่างๆบางยังไงครับ บางเหมือนดัง ปีกแมลงผึ้ง <laughs> อย่างนั้นแหละครับกิเลสกามตัณหาเขามีแต่เขาบางเหมือนดังปีกแมลงผึ้งอ่ะนะครับ แล้วเกิดก็เกิดห่างๆด้วยไม่ใช่เกิดทีๆ เกิดห่างๆเหมือนกับคนที่เขาอ่าเขาดำนาเนี่ยเขาก็จะเสียบห่างๆหน่อยไม่ใช่ติดแน่นกันเลยนะห่างๆเว้นระยะเอาไว้บ้าง นะครับ
อาจารย์คะสมมุติว่าอย่างโสดาบันหรือสกทามีที่ว่าจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกชาติ สมมุติว่าในในช่วงที่พระพุทธศาสนาดาวกับ
อ่า
ถึงถึงว่าตกต่ำแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ใครจะเป็นผู้สอนเขาเพื่อให้สำเร็จหรือเขาสามารถสำเร็จได้ด้วย
อ่าเขา สำเร็จได้ด้วยตัวเองเลยครับอ่าถ้าโสดาบันแล้วนะเพราะว่าเขาได้รู้ทางแล้ว นะได้เดินทางคืออริยมรรคมีองค์แปดแล้วหนึ่งรอบ นะครับและพระโสดาบันเนี่ย จะไปเกิดที่ไหนก็ตามนะแม้แม้ไปเกิดในตระกูลของนายพรานนะ ที่ล่าสัตว์เนี่ย นะครับ เขาก็จะเป็นผู้มีศีลห้าเป็นปกติ นะมีศีลห้าเป็นปกติเลยนะครับ เนี่ยมีตัวอย่างในคัมภีร์ที่ตนเองเป็นโสดาบันแต่ว่าไปไปแต่งงานกันนายพราน ใช่ไหมนายพรานสามีก็ใช้ให้หยิบหอกหยิบดาบ นะใช้นะ นะครับ แล้วเขาทำยังไงทีนี้ <laughs> นะใช้ให้หยิบหอกหยิบดาบ
แต่ไม่ได้ส่งให้
แล้วเขาเป็นคนที่โสดาบันเนี่ยเขาเคารพสามีมาก <laughs> นะครับ แล้วและภรรยาที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญเนี่ยสรรเสริญทาสะภริยานะ ภริยาที่ประพฤติตนเหมือนทาส นี่พระพุทธเจ้าสรรเสริญมากนะครับ ภรรยามีหลายบางหนึ่งเช่นโจรภริยาภริยาเหมือนโจรก็มี สหายะภริยาภริยาเหมือนเพื่อน นะแล้วก็ คาตะภริยาภริยาเหมือนดังนายเพชฌฆาต <laughs> นี่ก็มีนะ ก็มีหลายแบบนะครับเนี่ยแต่พระเจ้าสรรเสริญภรรยาที่เหมือนดังทาสนะครับคือเหมือนดังคนรับใช้อ่ะเพราะอะไรครับเพราะว่าการเขาทำดีเนี่ยมันดีแก่เขานะ การที่เขาทำดีกับสามีเนี่ยมันดีแก่ตัวเองเพราะทำดีมันทำดีด้วยกุศลจิตหวังอนุเคราะห์ใช่ไหมครับถึงสามีเป็นคนเลวแต่ตนเองทำดีเนี่ยเพื่อหวังอนุเคราะห์สามี นะครับเกื้อกูลกับเขาให้ความเคารพเขาเนี่ยอันนี้เป็นเป็นความดีส่วนตัวน่ะเราจะถ้าเราทำไม่ดีกับเขามันก็เราก็เป็นคนไม่ดีกับตัวเราเองอ่ะใช่ไหมครับแต่เราทำเลวเอ้ยเราทำดีกับคนเลวเนี่ย มันทำยากนะแต่ถ้าเราทำได้เนี่ยเราเป็นคนประเสริฐ <laughs> เราจะคิดแบบนั้น เราเป็นคนประเสริฐนะครับ เออเพราะเป็นของทำยากแต่เราทำได้อ่ะ เนี่ย ฉะนั้นตอนเขาหยิบเนี่ย เขามีเจตนาแค่หยิบหอกยื่นให้ แต่คุณจะไปทำอะไรเนี่ยเป็นเรื่องของคุณนะครับเขาเขาเขาแค่ปรารภว่า หยิบให้เขาหยิบโดยการคิดว่าหยิบหอกให้แค่สามี ส่วนสามีจะไปคิดอะไรเกินเลยกว่านั้นเนี่ยอันนั้นเป็นเรื่องของของสามีเขาเขาไม่ได้มีใจร่วมคิดว่าจะร่วมฆ่าด้วยไม่ใช่เออเอ้าฉันร่วมฆ่าด้วยคน นะครับยินดีด้วยเอาเอาไปฆ่า ไม่ได้เกินเลยไปเรื่องคิดว่าจะต้องไปฆ่า แค่คิดว่าจะหยิบให้แค่นั้นแล้วส่งให้ เนี่ยแล้วเขาจบแค่ตรงนั้น นะครับ อันนี้มันอยู่ที่การวางใจแต่ว่าเผอิญว่าอย่างถ้าเราปุถุชนเนี่ยเราคิดความรู้สึกเขายาก เพราะอะไรเพราะว่าเขาเป็นคนที่ ละความคิดฆ่าแล้วเนี่ยได้เด็ดขาดใช่ไหม เมื่อเขาคิดการละฆ่าได้เด็ดขาดเขาก็มีแต่คิดแค่หยิบให้ <laughs> เราอาจจะนึกยากนะครับแต่เมื่อเราเป็นคนที่ละความคิดที่จะฆ่าได้เมื่อไหร่พอเขาใช้เนี่ยเราจะหยุดอยู่แค่ หยิบให้แค่นั้น เนี่ยมันจะหยุดได้แค่นั้นจริงๆนะครับ
แต่คิดว่าแต่ถ้ามันรู้ว่าเขาเอาไปฆ่าเลย
เนี่ย
มันทราบว่าเขาเอาไปฆ่า
ทราบทราบก็จริงครับแต่ว่าเจตนาเขาไม่ได้ร่วมด้วยไง แค่รับรู้แต่ว่าเจตนาไม่ได้ร่วมด้วยเจตนาแค่หยิบเฉยๆให้แค่ฟังคำสั่ง อ่ะถ้าห้ามได้ก็ห้าม <laughs> ถ้าบอกถ้าห้ามได้ก็ห้ามนะครับ คือบางอ่าก็ บางทีเนี่ยมันไปแต่งงานไปแล้วนะ นะครับแล้วตัวเองมาบรรลุโสดาอะไรทีหลังเนี่ยถ้าเขารู้ตอนแรกเขาคงไม่เอาหรอก <laughs> นะครับไอ้ไอ้นี่บางทีเนี่ยตอนหลังมาปฏิบัติธรรมบรรลุเข้านะครับอ่ามันอยู่ด้วยกันแล้วแต่ว่าคนเขาหมดกิเลสไอ้ตรงนี้แล้วเนี่ยเขาก็ทำเฉพาะหน้าที่ นะครับ หน้าที่ที่เป็นภรรยาแค่นั้นแต่ว่าเขาไม่มีจิตร่วมอะไรด้วย นะ คือเรายังถึงความรู้สึกของเขาเนี่ยค่อนข้างจะยังถึงยากเหมือนกันเพราะว่าเรายังไม่ได้เป็นโสดาอย่างเขา เรายังไม่ได้เป็นอย่างเขานะครับเราก็รู้ยาก อ่าไม่มีแล้วนะครับ ผู้ที่เป็นพระอรหันต์ถ้ายังเป็นคฤหัสถ์นะต้องบวชภายในวันนั้น อ่านางวิสาขาเป็นโสดาบันตอนอายุเจ็ดขวบ อ่าตอนอายุเจ็ดขวบนะที่พ่อเนี่ยให้ไปต้อนรับนะครับพ่อเนี่ยให้นางวิสาขาอายุเจ็ดขวบพร้อมกับเหล่ากุมารีทั้งหลายที่เป็นบริวารเนี่ยไปต้อนรับพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็เลยแสดงธรรมให้ฟัง แกก็เลยเป็นโสดาบัน นะพร้อมกับบริวารเนี่ยตั้งแต่อายุเจ็ดขวบนั่นแหละ นะครับ แล้วก็ตอนถ้าโสดาบันเนี่ยเขายังแต่งงานอะไรได้นะครับแต่ถ้าเป็นอรหันต์ต้องบวชภายในวันนั้นนะ ถ้าไม่บวชเกิดอะไรขึ้น
ตาย
จะดับขันธปรินิพพาน นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเพศคฤหัสถ์เนี่ยเป็นหีนเพศเป็นเพศต่ำ ไม่สามารถรองรับ นะครับสมณะคุณของพระอรหันต์ได้ นะไม่สามารถจะรองรับได้นะท่านก็จะตายไป นะครับมันเปรียบเหมือนอะไรครับท่านเปรียบเหมือนกับว่า น้ำมันของราชสีห์เนี่ย ไม่สามารถใช้ภาชนะธรรมดาไปรองรับได้นะ ถ้าเอาไปใส่ในภาชนะธรรมดาน้ำมันของราชสีห์จะระเหย แต่ถ้าเอาภาชนะทองคำไปใส่เขาบอกว่าน้ำมันราชสีห์มันจะไม่ระเหย <laughs> นะครับเนี่ยเพราะฉะนั้น สรีระนะครับที่จะเหมาะสมมันต้องสรีระที่อยู่ในเพศของนักบวช จึงจะรองรับคุณธรรมของความเป็นพระอรหันต์ได้ ไม่งั้นเนี่ยท่านก็จะมรณภาพภายในวันนั้น ก็ต้องบวช นะครับก็ก็ต้องบวชไป อันนี้คือโลกุตตรจิตนะมี แปดหรือ สี่สิบประเภท นะครับมีแปดหรือสี่สิบประเภท ใครมีอะไรสงสัยไหมครับจะถาม มีอะไรสงสัยจะถามไหม ข้างหน้าจะเดินหน้าแล้วนะครับจะไล่จิตแต่ละดวงไล่ไปเรื่อยๆว่าแต่ละดวงมันเกิดยังไงเกิดกับเราบ้างไหมแบบนี้จิตแบบดวงนี้เคยเกิดกับเราไหม <laughs> แล้วเราจะต้องเรียนรู้เหตุอย่างเช่นจิตดวงแรกนี่คืออะไร เกิดเพราะด้วยความดีใจ อะไรเป็นเหตุให้ดีใจเนี่ยเราต้องทราบ อะไรเป็นเหตุให้เราเกิดโลภะแบบดีใจ ถ้าเราทำเหตุอย่างนี้ปั๊บเราจะเป็นโลภะดีใจเลย อะไรที่เราโลภะเฉยๆ เราต้องรู้เหตุ นะครับซึ่งเหตุเหล่านี้เราควรเลี่ยง <laughs> เพราะเป็นเหตุให้เราเกิดโลภะใช่ไหมโลภะแบบดีใจแล้วอะไรเป็นเหตุให้เราเกิดมิจฉาทิฏฐิเราเราก็ต้องทราบมิจฉาทิฏฐิเป็นอย่างไร นะครับลักษณะหน้าตามิจฉาทิฏฐิเป็นอย่างไรและอะไรทำให้เราเกิดมิจฉาทิฏฐินี่เราก็ได้เลี่ยงซะ นะครับไม่ทำให้มันเกิดขึ้น อสังขาริกนะแปลว่าจิตที่เกิดขึ้นเองไม่มีใครกระตุ้นให้มันเกิดขึ้น มันคือยังไง นะครับเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้ นะครับ ในความหมายของจิตแต่ละประเภท นะ แล้วเราควรจะเกิดจิตแบบกระตุ้นให้เกิดหรือเกิดเอง เกิดเองกับกระตุ้นให้เกิดเนี่ย แบบไหนมันดีกว่ากัน นะครับแบบไหนดีกว่ากันอันนี้เราก็ต้องทราบ มีอะไรจะถามไหมครับเหลือเวลาอีกห้านาที ถ้าไม่มีก็จะให้ดูลมหายใจ <laughs> นะสักห้านาที แล้วก็จะได้สวดมนต์ อุทิศส่วนกุศลแผ่เมตตากัน <laughs> นะครับ ถ้าไม่มีนะครับก็ดูลมหายใจใครลองดูนะอย่างที่ผมบอกนะ ใจเย็นๆนับแบบใจเย็นๆเราไม่ได้รีบไปไหน นะครับยังไงเนี่ยลมหายใจมันต้องมีแน่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยไม่ต้องไปเร่งให้มันถึงสองถึงสามเร็วๆ ให้มันหายใจปกติ แล้วเราก็สังเกตดูว่าลมกระทบที่ไหนแล้วก็นับหนึ่งถึงห้า หนึ่งถึงหก ใครลองดูว่า หนึ่งถึงสิบเนี่ยหนึ่งรอบได้โดยที่นับไม่พลาดเลยโดยไม่ลังเลเลยว่ามันห้าหรือหก นะครับถ้าใครหนึ่งรอบได้นี่ก็เก่งแล้วนะ <laughs> นะพอหนึ่งรอบได้เอาลงรอบที่สองรอบที่สองได้ลงรอบที่สามนะครับเนี่ยในช่วงเวลาที่เหลือเนี่ย นะก็ให้ท่านทั้งหลายนะครับ ผ่อนคลายนะผ่อนคลาย ร่างกายแล้วก็จิตใจ นะครับแล้วก็หลับตาลงให้สบายๆนะครับไม่ต้องกดเกรงจดจ้อง ใช้สติของเราเนี่ย สังเกตดูลมที่มันกระทบ นะครับหายใจเข้านะนับหนึ่ง นะไม่ต้องตามลมเข้าไปนะครับดูจุดที่กระทบพอหายใจออกเราก็นับสอง เข้านับสามออกนับสี่ เข้านับห้าออกนับหนึ่ง นะครับเข้านับสองไล่ไปเรื่อยนะครับจนถึงหนึ่งถึงหก หนึ่งถึงเจ็ด หนึ่งถึงแปด หนึ่งถึงเก้า หนึ่งถึงสิบ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจะกี่ร้อยครั้งพันครั้งร้อยรอบพันรอบนี่ถ้าตามหลักก็ต้องทำกันอย่างนั้น นะ ก็ เชิญนะครับ